มาแล้วเหรอ อ๋อมาแล้ว โอเค เราอย่าเราอย่าพูดชื่อแพลตฟอร์มนะพี่ <laughs> น่ากลัว โอเค สวัสดีทุกบ้านนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยเลย วันนี้นะคะ อยู่ๆอารมณ์ดีมาก นี่มีเขา เขาสวยไหมลูก สวยไหมคะ อันนี้ใครลูก อันนี้ใคร ใครคะ อยู่ๆเหรอ อยู่ยิ้มยังไง ไอ้หันไปยิ้มทางโน้นอยู่ๆยิ้มยังไง ยิ้มยังไง เอออยู่ๆฉีกยิ้มใหญ่เลย วันนี้มาในธีมคริสต์มาสนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดใจรัวๆให้กับน้องยูยูกับมามีเจนนี่ด้วยแล้วกัน
เจ็ดพันแล้วค่ะ
โอ้เฮ้ยยูจินคนมาดูหมามีเต็มเลย พี่ๆมาดูหมามีทั้งนั้นเลย ไม่มีใครมาดูยูยูเลย ใช่ไหม
ตอนนี้กำลังเพลิดเพลิน
อุ้ยอ่ะป้อนหมามีคำหนึ่งป้อนป้อนคุกกี้หมามีหน่อย ป้อนขนม อ๋อ ไม่ให้กินเหรอ อืม อร่อยเนอะอืม